大家好 สวัสดีนักเรียนม .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ今天我们来看第二课第二课ก็คือบทที่สอง <coughs> วันนี้เรามาดูบทที่สองนะคะ บทที่สองเกี่ยวกับเรื่อง สวัสดี หรือว่าภาษาจีนก็คือ你好อ่าเรามาดูนะคะ你好อยากให้นักเรียนนี่ เรามาดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ ให้นักเรียนสามารถทักทายผู้อื่นได้ อ่ะสองก็คือสามารถเขียนเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับทักทายได้นะคะอ่ะสำหรับบทนี้สิ่งที่เราต้องเรียนเลยก็คือบทสนทนาเรื่องสวัสดีคำศัพท์ใหม่และก็ข้อสังเกตนะคะ โอเค โอเค เรามาดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนบทสนทนา จริงๆแล้วเราต้องรู้จักคำศัพท์ก่อน เราไปเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ อ่ะคำศัพท์ใหม่ คำศัพท์ใหม่ภาษาจีนออกเสียงว่า ออกไป生词生词อ่ะ生词แปลว่าคำศัพท์ใหม่นะคะ เรามาดูคำศัพท์ใหม่ของเรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบคำ สิบคำพอ สีทำไมมันดู อันนี้เนาะ เอาสีไหมเอาสีไหมสีบอชัดตา สีม่วง ชัดไหมอ่า เออ ดีขึ้น เรามาดูคำแรกลูก คำที่หนึ่ง สวัสดี สวัสดีออกเสียงว่า你好你好อ่ะ เรามาดูนะคะ เรามาดูคำว่า你好สะกดยังไง นี้เกิดจากพยัญชนะ เน เนบวกกับสระ อี ใส่วรรณยุกต์เสียงที่สาม ตัวนี้ออกเสียงว่า นี่ นี่ ส่วนคำว่าหาวนะลูก หาวเกิดจากพยัญชนะ เฮ บวกสระเอา เฮเอาเฮาใส่วรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่ เสียงที่สามอ่ะ ออกเสียงว่าหนีฮาวไหม ไม่ คำนี้ออกเสียงว่าหนีห่าวหนีห่าวทำไมถึงออกเสียงว่าหนีห่าวจำได้ไหมกฎของเสียงสาม ย้ำแล้วย้ำอีกนะเนี่ย กฎของเสียงสาม เมื่อเสียงสามอยู่ด้วยกันสองตัว ตัวแรกจะเปลี่ยนเป็นเสียงสองทันที ดังนั้นคำนี้จึงออกเสียงว่าหนีห่าว หนีห่าว โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูลำดับขีดของหนีห่าว คำว่าหนีนะลูก ขออนุญาตมาข้างล่าง โอ้หนีมาตรงนี้ก็ได้ หนี ลำดับขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ อ่า มาต่อกันนะคะ ทีนี้คำว่าห่าว ห่าว ลำดับขีดลำดูคำว่าห่าวนะคะ เขียนแบบนี้ เส้นแรก เขียนแบบนี้นะคะ เส้นที่สองมาแบบนี้ และเส้นที่สามตัดปิดแบบนี้ นี่เห็นไหม เส้นตัวนี้ หลังจากนั้นตัวนี้เส้นขีดจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วลากต่อลงมาปึ๊บ แล้วขีดเส้นตรงกลาง นะคะ หนีห่าว หนีห่าวแปลว่าสวัสดี อ่า โอเค เรามาดูคำว่าหนีลูกทีนี้คำที่สอง คำนี้อ่านออกเสียงว่าหนี หนี หนีเราสะกดไปแล้ว เกิดจากพยัญชนะเนอบวกกับสระอี ใส่วรรณยุกต์เสียงที่สาม ออกเสียงว่าหนีนะคะ นี่ลำดับขีดเราก็เรียนไปแล้วด้วย นี่แปลว่าคุณหรือว่าเธอนั่นเอง อ่า โอเค ทีนี้ค่ะ เรามาดูคำต่อไป คำว่า คำนี้ออกเสียงว่าวอ วอ วอแปลว่า ฉัน ผม ไอ <laughs> อ่า โอเค ประเทศจีนเขาก็จะไม่มีคำแทนตัวหยาบๆเหมือนบ้านเรานะคะ ก็ใช้วอกันหมดนั่นแหละ ใช้วอใช้นี่ อ่า โอเค เรามาดูลูก คำว่าวอเกิดจากพยัญชนะวูบวกกับสระ โอ เออ ทำไมมันออกเสียงว่าวอล่ะ คงออกเสียงว่าวู นี้ไม่โอเค ออกเสียงว่าวอเนาะ เอา บวกวรรณยุกต์เสียงที่สาม วู โอ้ มันจะออกเสียงว่าวู <laughs> ไม่ใช่ออกเสียงว่าวอนะ วู เออ วู อ่ะ ออกเสียงว่าโวสระโอ โวโอ โว โวใส่เสียงสามเป็นโว เออ นะ ไม่ใช่สระอนะลูกนะ สระอไม่มีโว เออโวออกอย่าง professional อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูลูกโว เส้นขีดของวัวนี่มีกี่เส้น อ่ะเรามาดูนะคะ อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดเส้นขีด วัวแปลว่าฉัน อ่าโอเคคำต่อไป ห่าว ห่าวตัวนี้เราเรียนไปแล้ว ห่าวไม่สอนสะกดแล้วนะ โอเคนะ อยากรู้ว่าสะกดไงย้อนกลับไปที่เดิมนะ หรือว่าจะให้สอน เอาสอนก็สอน ห่าวเกิดจากพยัญชนะเฮอบวกกับสระเอา เฮอเอาฮาวใส่วรรณยุกต์เสียงที่สาม เอ๊ะ บทนี้จะมีพยัญชนะเสียงอื่นไหมเนี่ย ทำไมไม่มีแต่เสียงสามหมดเลย โอเคไม่เป็นไร ห่าวนะคะ ห่าวแปลว่าดี หรือสบายดีนั่นเอง แล้วมาดูห่าว ลำดับขีดของห่าว เขียนทบทวนอีกครั้งนะ เส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เวลาเขียนนะคะ พยายามเขียนให้ติดกันนะ เพราะมันเป็นคำเดียวกัน เนี่ย ดูสิ คำเดียวกันนะเนี่ย นี่เป็นต้น ห้ามเขียนห่างกัน เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเขียนห่างกันปุ๊บ อ่ะ อ่านไม่เป็นคำและ ไม่รู้เรื่องและ อ่า เพราะตัวนี้มีหน้าที่เป็นอักษรข้างของ ของตัวอักษรนั้น ดังนั้นเราต้องเขียนติดกันนะคะ อ่ะ โอเค เรามาดูคำว่า มา มา แปลว่าไหม มาตัวนี้ เกิดจากพยัญชนะโมบวกกับสระอา มีวรรณยุกต์ไหมคะ อ่ะ ตอบให้เลยว่าไม่ มี ไม่มีนะ ดังนั้นการที่พยัญชนะจีนเนี่ย พินอินจีนเนี่ย ไม่มีวรรณยุกต์ให้เราออกเสียงเบา อ่ะ เรามาดูนะ คำนี้จึงออกเสียงว่า มา มา แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเติมวรรณยุกต์เข้าไปเสียงที่หนึ่ง ตัวนี้จะออกเสียงว่า มา มา มันเป็นการลากเสียงยาวกว่าเดิม มา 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 โอเค เห็นความแตกต่างหรือยัง อ่ะ เรามาดูคำว่า มา มา มีลำดับขีดดังนี้ เวลาเขียนตัวนี้นะ ให้เราเริ่มจากตัวนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้นเดียวกันนะนี่ หก ดังนั้นคำว่ามา มา <laughs> เห็นฉันอ่านตรงนี้ คำว่ามา มีทั้งหมดลำดับ หก ขีด จำไว้นะว่าเส้นนี้คือเส้นเดียวกัน เลเซอร์ฉันไปใส่ เส้นนี้คือเส้นเดียวกัน ให้เขียนลากมาแบบนี้ จุด โอเคนะคะ เส้นเดียวกัน มา แปลว่าไหมนั่นเอง อ่ะ ตัวนี้บอก บอกอีกนิดหน่อยก็คือเป็นการย้ำ ไม่ใช่ย้ำ เขาเรียกว่า ตัวเสริมท้ายประโยค เป็นการแสดงคำถาม มาไหม สวยไหม นี่เป็นต้นนะ <laughs> อ้าว โอเค เรามาดูลูก คำต่อไป คำนี้ ก็เช่นกัน ภาษาจีนออกเสียงว่า เย่ เย่ ฮีบวกกับสระ เออ เฮ้ย ถูกไหมเนี่ย ยี ไม่ สระเย เป็นสระเย ฉันรู้แล้ว สระนี้ เย เป็นสระเย อ่ะ เมื่อสระเย อยู่ตัวคนเดียว เขาจึงตัด อี ออก ใส่เป็น ยี แล้วก็บวกด้วยกับ แล้วก็บวกด้วยกับตัวนี้ สระเออ ใส่ ใส่วรรณยุกต์เสียงที่สาม อ่านว่า เย เย เขาเป็นสระที่อยู่คนเดียวนะคะ เขาเกิดการแปลงร่างมา อ่ะ จึงทำให้เขามีลักษณะดังนี้ อ่ะ เรามาดูซิ เย เย มีทั้งหมดกี่ลำดับขีด อ่ะ เส้นที่หนึ่ง สีไหนอ่ะ อ้าย หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามลำดับขีด เย่ แปลว่าก็เช่นกัน ตัวนี้นะคะ เป็นไวยากรณ์ตัวหนึ่งก็คือ เวลาจะใช้นี่ ใช้คำว่าก็ ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทิศทางเดียวกัน อย่างเช่น ฉันสวย เธอก็สวย เป็นต้น ฉันสวย อ่ะ เพี้ยวเลี่ยง เพี้ยวเลี่ยงแปลว่าสวย เพี้ยวเลี่ยง ฉันสวยภาษาจีนว่าไง วอ เพี้ยวเลี่ยง เธอก็สวย นี้ ใช้คำว่านี่ แต่ว่าออกเป็นเสียงสองเพราะว่า เพราะว่าคำว่าเย่ เย่ก็คือเสียงสามใช่ไหม นี้เย่ เพี้ยวเลี่ยง อ่ะ เธอ ฉันสวยเธอก็สวย เออ ละ บอกเธอขึ้นก่อนเนาะกระสร้างสันต้องงามกว่า <laughs> อ้าวโอเค เรามาดูคำต่อไปลูก คำนี้ มาก ภาษาจีนออกเสียงว่า เหิน เหิน อันนี้คือการมากในระดับที่ปกติ แต่ถ้ามากมากมากกว่านี้ มันจะมีคำว่ากว่านี้อยู่ <laughs> มากกว่า อะไรเงี้ย เออ เหมือนภาษาอังกฤษมันจะมีมาก มากที่แสดงถึงว่ามาก มากกว่านี้ เออ อ่ะ เฮิน คำเดียวแปลว่ามาก เรามาดูสิ เฮินมีกี่ลำดับขีด หนึ่ง สอง สาม สีเขียวไปไหนอะ เพิ่งรู้ตัวว่าต้องใช้สีเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมด เก้า ลำดับขีดนะคะ เรามาดู เฮินเกิดจากพยัญชนะเฮอบวกกับสระเอิน เฮอเอินเฮินใส่วรรณยุกต์เสียงที่สาม เสียงสามอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เอา โอเค เฮินใส่เสียงสาม เฮินใส่เสียงสามเป็นเฮิน เฮินแปลว่ามาก ถ้าจะบอกว่าดีมาก คำว่าดี ภาษาจีนว่าไงนะ ดี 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 ดีก็คือห่าวใช่ไหม มาก ก็คือเฮิน ถ้าบอกว่าดีมาก ให้เราพูดว่า เฮิน เฮินอะไร เฮินห่าว ทำไมถึงต้องออกเสียงว่าเหิน ไม่ออกเสียงว่าเหินเหมือนในนี้ล่ะ จำได้ไหม กฎของเสียงสามคือตัวแรกเป็นเสียงสาม ตัวที่สองก็ต้อง เอ้ย ตัวแรกเป็นเสียงสาม ตัวที่สองเป็นเสียงสามเหมือนกัน ดังนั้นตัวแรกต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นเสียงสองทันที ดังนั้นจึงออกเสียงว่าเหินห่าว อ่ะ เรามาดูนะคะ เหินห่าวแปลว่าดีมาก อืม โอเค เรามาดูนะคะ คำต่อไป ล่ะ ล่ะ ภาษาจีนออกเสียงว่า เนอ เนอ ตัวนี้ให้ออกเป็นเสียงเป็นยังไง เสียงเบา อ่ะ เสียงเบายังไง เพราะว่าเขาไม่มีวรรณยุกต์ อ่ะ เรามาดูคำว่าเนอ เกิดจากพยัญชนะเนอบวกกับสระเออ เป็นเนอใส่วรรณยุกต์เสียงเบา โอ้ย ไม่มีวรรณยุกต์ เนอ อ่ะ ทีนี้ถ้าเนอเกิดการใส่วรรณยุกต์ขึ้นมาล่ะ เสียงหนึ่ง ก็จะออกเสียงเป็นเนอ อ่า เนอ ก็จะต่างกันลิบลับเลยนะคะ จำ อ่า เขาเรียกว่าจับดีๆ โอเค ทีนี้เรามาดูค่ะ เนอเขียนยังไง ขั้นตอนแรกให้เราเขียน เขียนโขงนี้ก่อนนะ เขียนพื้นฐานก่อน เวลาเขียน เขียนสี่เหลี่ยมนะ ไม่ใช่เขียนมาแบบนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องมีเส้นตั้งลงมาก่อน แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เส้นพี อ่ะนี่คือเนอ เนอแปลว่าล่ะ แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ คุณภาษาจีนว่าไงคุณ นี่ อ่ะใส่เนอลงไป แล้วคุณล่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่าหนีเนอ หนีเนอแปลว่าแล้วคุณล่ะ น่ะแล้วคุณล่ะ คำต่อไปคำยอดฮิต จ่ายเจียน จ่ายเจียนแปลว่าลาก่อย <laughs> ลาก่อนนะคะ อ่ะเรามาดูจ่ายเกิดจากพยัญชนะ จือบวกกับสระอายใส่วรรณยุกต์เสียงที่สี่ จืออายใจใส่เสียงสี่เป็นใจ จือบวกอายบวกเสียงสี่เป็นใจคำว่าเจียนทีนี้นะเจียนเกิดจากพยัญชนะจีบวกกับสระเอียน จีเอียนเจียนใส่วรรณยุกต์เสียงที่สี่ ใจเจียนแปลว่าลาก่อน เรามาดูลูกใจเจียนเขียนแบบไหน ตัวนี้ลบได้ไหมเนี่ย ลบก่อนนะ ขออนุญาตลบก่อนค่ะ อ่ะเรามาดูคำว่าใจลูก อ๋อฉันก็ใส่สีไปมาเนาะโอ้ ยานี่ โอ้ อ่ะใจเจียนเส้นแรกที่เราต้องขีดเลยคือเส้น เหิง เหิงแล้วก็ชู่ ลงมาแบบนี้ ลืมเส้นขีดเลยยังเอาให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยอ่ะใจ ทีนี้เจียนนะคะ ดูเร็วไปไหม ไม่เร็วเนาะ ทีนี้ ใจเจียนแปลว่าลาก่อน โอเคพวกเราก็เคยใช้ ทีนี้คำต่อไปคำสุดท้ายคำนี้ออกเสียงว่าจุ้ยจิ้น จุ้ยจิ้นจุ้ยจิ้นแปลว่าช่วงนี้ เรามาดูคำนี้ออกจะเขียน ยากหน่อยแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเขียนเราต้องมาเขียนสะกดก่อนเอยเรียนสะกดก่อนจุ้ยเกิดจากพยัญชนะจื้อบวกกับสระอุย จื้ออุยจุยใส่วรรณยุกต์เสียงที่สี่ จุย อ่ะเรามาดูคำว่าจิ้นทีนี้นะจิ้นเกิดจากพยัญชนะจีบวกกับสระอิน จีอินจินใส่วรรณยุกต์เสียงที่ สี่จุยจิ้นแปลว่าช่วงนี้ เร็วๆเนี้ยที่ผ่านมาที่เพิ่งผ่านมาน่ะเออช่วงนี้ อืม ประมาณนี้แหละ อ่ะเรามาดูคำว่าจุ้ยจิ้นลูกเขียนยังไง สีฟ้าสีฟ้า จังบ่ทับกัน <laughs> เบี้ยวลางางอยู่ เออเอาได้อยู่หรอก อืม จุ้ยจิ้นนะคะ เส้นจะค่อนข้าง เออไม่ยากหรอก อ่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องวาดพระอาทิตย์ก่อน รื่อตัวนี้คือรื่อ รื่อแล้วตามด้วยเส้นเหิง เหิงแล้วก็ชู่ ชู่ เหิง เหิง ขี แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ นี่คือจุ้ย ยากไหม ไม่ยาก คำว่าจิ้น จิ้นต้องวาดตัวข้างในก่อน วาดมาสักเขียนตัวข้างในก่อน อ้าว เส้นเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ตัวนี้อันเดียวกันนะ หก ก็เจ็ด จุ้ยจิ้น ช่วงนี้ โอเค คำศัพท์พวกเราเรียนไปแล้วนะ อ้าว โอเค เดี๋ยวเราชื่อจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ生词生词แปลว่าคำศัพท์ใหม่ อ่า我们来看一看你好你好สวัสดี你你แปลว่าคุณหรือเธอ我我แปลว่าฉันหรือผม好好好แปลว่าดีหรือสบายดีมามามาแปลว่าไหมเย่เย่เย่แปลว่าก็เช่นกันเหินเหินแปลว่ามากเนเนแปลว่าล่ะ再见再见แปลว่าลาก่อน最近最近แปลว่าช่วงนี้อ่าโอเคนะคะ ทีนี้นักเรียน การบ้าน วาดสีขาวก่อน การบ้านนะคะ สีขาวอยู่ไหน อยู่นี่ส่วนสัจจิวาดสีขาวแล้ว ไม่สิ เออ อ่ะ ฉันวาดสีขาวก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ ไม่ต้องวาดสีขาวก็ได้นี่ เรามีสติกเกอร์อยู่ อ๋อ สติกเกอร์อยู่ไหนคะ สติกเกอร์ นี่ อันที่เป็นโน้ตเนี่ยไง สีชมพูแล้วกัน การบ้าน เอา ใส่สีอะไรดีข้างใน สีแดง โอเค การบ้าน ให้นักเรียน คัดคำศัพท์ ทั้ง สิบ คำ ลงในสมุดคัด อ่ะทีนี้เรามาดู สมุดคัดสิบคำใช่ไหม ทีนี้ เวลาเขียนดู เราจะมี เออเอา มันจะมี มันจะเป็นเส้นแบบนี้ อ่ะ อย่างเช่นคำแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปปี้ก่อน เพราะว่า เอาเธอฉันอยากได้ตัวนี้ copy โอเค อ่ะ <laughs> ฉันจะเอาอันเนี้ย สวยแล้ววาดใหม่ เออ คิดซะว่าเป็นช่องเท่ากันนะ อ่ะ เวลาเราคัดให้เราหากึ่งกลางของคำก่อน อย่างเช่นคำแรกนี้ห่าวใช่ไหม เราอย่าเพิ่งไปสนใจคำว่าห่าว เรามาดูคำว่าหนีก่อน เพราะเราจะคัดคำว่าหนี นี้ เราต้องดูเส้นกึ่งกลางของมัน เราดูดูกึ่งกลางของมันคำว่าหนี อ่ะ ในเมื่อเราได้กึ่งกลางของมันแล้ว เราก็เอามาคัดในนี้ในช่อง อ่ะคำแรกนะ นี่ อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เส้นนี้คือหนีนะ อ่ะ คุณครูคะ หนูจะคัดยังไงดีคะ คำนี้มันมีทั้งสองคำน่ะว่ะ เอา เอาอย่างนี้ คำว่าห่าวก็เขียนต่อกันไปเลย ยางลบอยู่ใส่ เอาห่าว เรามาดูกึ่งกลางของคำว่าห่าวก่อน อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้วทีนี้ ให้เราเขียนลงไป ลำดับขีดของห่าวเป็นยังไง เออ ห่าว นี้ห่าวก็คือสวัสดี ทีนี้เวลาเขียน แถวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด แถวแนวนอนจะมีทั้งหมด สิบสอง ช่อง ถ้าเขียนสองคำมันก็จะได้พอดีใช่ไหมล่ะ เออ ของเรามีแต่สองคำ ทีนี้ มีกี่บรรทัดจำไม่ได้ แต่ว่าให้เขียนหนึ่งคำเนี่ย คำละ โอ้นี่ คำละสองบรรทัด แล้วก็บวกกับพินอินด้วย บวกพินอินอีกหนึ่งบรรทัด สรุปหนึ่งคำจะต้องเขียนที่สามบรรทัด เธอบ่ต้องโวยวาย แค่นี้คืออะไรที่เด็กๆจิ๋วๆมาก เธอ สนิท สมัยฉันเรียนนี่ฉันหนักกว่านี้ แค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก สู้ๆนะลูกนะ เพื่อคะแนนของเรา เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เรียนกันเนาะ และอีกอย่างเราเรียนออนไลน์ ทีนี้ คัดเสร็จ ถ่ายรูป สมุดคัดที่เราคัดไปเนี่ย ส่งลงไลน์กลุ่ม ส่งยังไง ตั้งอัลบั้ม ครูจะตั้งอัลบั้มชื่อกลุ่มให้ แล้วก็เอารูปภาพที่เราถ่ายนะ ยัดลงไปในอัลบั้มเลย แต่ทุกรูปภาพ ข้อแม้ ข้อจำกัดทุกรูปต้องเขียนชื่อ เธอจะเขียนแบบไหนก็แล้วแต่เธอ เธอเขียนมาให้ครูอ่านออกและเลขที่ ชื่อชั้นเลขที่นะ ชั้นเลขที่ นะคะ อ่ะ สมมุติว่าดิฉันนางสาวเขียนไป อาจจะพิมพ์มาก็ได้ สกุล ชั้น มสี่ทับสาม เลขที่ สี่สิบห้า ไปซะ อ๋อ อาจจะพิมพ์ทับรูปภาพนั้นมาก็ได้เป็นลายน้ำของตัวเอง ไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อเพื่อนเอาไปลอก เออ เผื่อเพื่อน <laughs> มันลอกกับมันลอกได้ แต่เผื่อเพื่อนเอาไปเป็นแอบอ้างเป็นของตัวเอง เป็นต้นนะคะ อาการบ้านมีแค่นี้ โอเคนะคะ ถ้าเกิดมีใครสงสัย หรือว่าต้องการสอบถามสามารถทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะ หรือว่าโทร โทรมาที่เบอร์ของครูได้เลย โอเค ถ้างั้นวันนี้ขอขอบคุณค่ะ ใจเจียน